ครับสวัสดีแม่พันธุ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่พันธุ์นะครับผมวันนี้แอดมิน
ลูกนิวลูกน้องแล้วก็แม่ดวง
เดินทางมาที่บ้าน ครับครับผม เดินทางมาที่บ้านแม่พันธุ์เนาะนะครับผมก็จะมาสอบถามแนวทางของคุณแม่งวดก่อนนี่คุณแม่ให้มา5995ใช่ไหมแม่ เห็นอันที่ให้ไว้
ค่ะ มัน 589
อ๋อ589
ค่ะที่
ใช่ไหมเออไม่ใช่
985
อ๋อ 985
985 ฝัน
ครับ ฝันว่าไงแม่งวดก่อน
4-5 วันที่หวยออกแล้วก็ฝัน
ครับ
ก่อนที่จะมาถ่ายนั่นแหละที่มาทำให้อาจารย์ทำรอบสอง
ครับ ครับ
รอบสาม
ครับ
ฝันว่าน้ำฝนตกน้ำท่วมสระ หน้าศาลตาน่ะมันลุกไปไหน
อ๋อครับ
จับกบได้9 ตัว
ครับ
ปลาก็มีกบก็มี
ครับ
ปลาจับได้5 ตัว
อืมครับ
ก็เลยจะตียังไงก็เลยตีเอา
ครับ
985ปลาก็8ปลาก็5ตีเอา3 ตัวเป็น 8ถ้าเป็น 995ก็ได้กลับหัวลงก็ได้แต่3
อื มครับ
ตัวแล้วเนาะ
ครับ
เสียดายตีไม่เป็นตีได้แค่2 ตัว
อืมครับ
ก็เลยว่า วันนี้น่ะก็ไปไหว้แกอยู่
อืมครับไปไหว้ตามาแล้ว
ไปไหว้มาแล้วก็เลย
ครับ
มันจะเสียเวลา ไหมเพราะตองว่ามันเคยแม่นเนาะ
ครับโอ้ฝันต่องวดนี้มันเคยแม่นเนาะแม่เนาะ
ใช่เคยแม่นก็เลย ขอแกมาวันนี้ก็ขอแกมาแล้วนะ
ครับ ครับ เอาไปขออันลักษณะที่คุณแม่ไปขอนี่ไปขอยังไง
ไปไหว้ไปเลี้ยงแกเลขเข้า
อ๋อไปเลี้ยงอืม
แต่แม่ไม่ได้ซื้อหรอก
ครับ
ลูกเขาซื้อเขาลูกคนโตก็ซื้อเขาก็แยกเอาแต่ข้างหน้า
อ๋องวดก่อนก็ซื้อไม่ถูกใช่ไหมแม่
งวดก่อนเขาถูกอยู่เขาถูกน้อย
อ๋อถูกนิดหน่อยเนาะแม่เนาะ
ไม่มีเงินติดตัวเยอะก็ซื้อ
อืมครับ
ที่ละ20 บาทแค่นั้นแหละ
อ๋อซื้อไว้นิดๆหน่อยๆเนาะแม่เนาะอืมครับ
จ้า แต่งวดนี้ขอมานั่นน่ะ
อืม
ที่ได้มา ที่ให้ดูนั่นแหละ
ครับครับแม่ไปขอมายังไงไปจุดธูปหรือว่าไป
ไป เลี้ยงแก
อ๋อไปเลี้ยงแก
ไปเลี้ยงแกไปไหว้เหมือนไปไหว้ขอพรแกทุกครั้งอ่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้ มาแล้วลูกน้อยเนาะขอแกเลยดีไหมว่าเออขอก็ขอ
ครับ
เดี๋ยวลูกนิวลูกน้องมาก็จะได้เอาตัวเลขให้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเลยว่า
อ๋อครับแม่ครับ
ในดวงมาก็เหมือนกันแหละเนาะ
ครับ
ไม่อยากให้เสียเวลาไปทางอื่นอีก
ครับผม
ก็เลยได้มาเนี่ยตัวนี้แหละ
ครับ
อืม
อื
จะเขียนให้ตัวนี้แหละ
มโอเคให้มา
ค่ะ
จ้ะ
อืมครับครับโอ้อันนี้คือ ปู่ตาฟ้าผ่าให้คุณแม่มานะครับก็คือว่าเหมือนคุณแม่นี่จะมีอะไรสัมพันธ์กันกับปู่ท่านเนาะ
ลงก่อนก็ได้คุณแม่
สังเกต
เอาลงก่อน
ครับอารมณ์ครับสังเกตแต่ว่าอันคุณแม่เนี่ยจะฝันเกี่ยวกับปู่ตลอดนะครับผม
ค่ะ
แกก็คงจะเอ็นดูเรานั่นแหละ
อืมครับปู่นี่จะมาหาคุณแม่ตลอดเลยไหมครับแม่
มา ถ้าเราว่าโอ้ตาเอ้ยวันนี้นะปู่เอ้ย เรียกบางทีก็เผลอเรียกแกว่าตาบางทีก็เรียกปู่ก็เรียกปู่นั่นแหละตามธรรมเนียม
ครับผม ครับ
ปู่เอ้ยงวดนี้ก็ยังไงเนาะก็นั่งบนแกจะมาเข้าฝัน
ครับ ครับ
แต่เราน่ะโง่เองเราตีไม่แตก3ตัวเนาะ
อืมครับครับ
ตีได้แค่2ตัว
ครับ เหมือนแบบตาท่านให้แล้วแต่ว่าเราเอาไม่เป็นอย่างงี้เนาะแม่เนาะ
เอาไม่เป็น
อืมครับ ก็เลยว่างวดนี้ขอต่องวดให้เลยเนาะแม่
ขอต้องงวดว่าลูกนิวก็งานเยอะลูกน้องก็งานเยอะแม่ดวงก็งานเยอะเผื่อจะได้ไปทางอื่นได้ไวก็เลย
ครับ ครับ
เอาปลานิลตัวใหญ่ไปเลี้ยงแก
ครับ ครับ
เลขเข้าอยู่แต่ซื้อก็ซื้อถูกน้อยก็เลยว่าตาก็ถูกอยู่เด้องวดหน้าก็ให้ปังๆ3ตัวหน่อยนะ
ครับ
ลูกขอมีแต่คนทุกข์คนยากเนาะแถวบ้านเรา
ครับ
ที่นี่ก็ เหมือนยังไงไม่รู้ ลูกเขาก็ว่าของก็ดีเหมือนกันแหละจะได้ไม่เสียเวลาแอดมิน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ทำนะขอมาได้นี่ตัวนี้นะ
อืม ครับ ครับอืมก็คือว่าแล้วหลังจากนั้นนี่ที่ได้ตัวเลขนี้มาแล้วเผื่อตานี่จะมาเข้าฝันเพิ่มอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ไม่แน่เดี๋ยวตาอาจจะมาอีกก็ได้นะครับผม เพราะว่า
จะมาย้ำต่องวด
โอ
ต่อ้งวดกับ โค้งสุดท้าย
อ๋อมาย้ำในความฝันใช่ไหมแม่
จ้า
อืมครับ
ในความฝันโค้งสุดท้ายมากกว่า
โอ้ครับครับ
ที่เคยมาเข้าฝันแม่
ครับครับ
บ่อยๆ
อืมก็คือที่คุณแม่ฝันนี่ก็ใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะรอบก่อน
จ้ะ
อืมครับ
ก่อนโค้งสุดท้ายบางก็2 วันก่อนออกหรือไม่ก็คืนวันออกเลย
โอ
ถ้าคืนวันออกนะจะแม่นมาก
้ครับ โอ้ครับ อืม
แต่ว่าที่ขอวันนี้ก็ อยากให้ได้นั่นแหละอยากให้
ครับ
ขอให้ออก ทั้ง 3ตัวเนาะ
ครับ ครับเหมือนให้ออกตัวที่ตาให้มาเนาะแม่เนาะ
จ้ะขอให้ออก
ครับ อืมครับก็
FC จะได้ไม่ลงทุนเยอะ
ครับ
ทีนี้ พอคราวนี้จะขอแค่ครั้งเดียวนี่แหละ
ครับ
จะรอแต่ความฝันแม่โค้งสุดท้ายคุยกันกับลูกไว้อย่างนี้นะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ออกมาแม่ยังไม่ฝันใช่ไหมคะแม่
ยัง
อ๋อเดี๋ยวให้แม่เอาตัวเลขที่ขอมาวันนี้ไปนอนทับ
อืมครับ
ไปนอนทับ
ดูนะคะ
ครับ
เสี่ยงดูก่อน
ครับ
เผื่อแม่ฝันดีนะคะ
อืมเผื่อตามาเข้าฝันเพิ่มเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่คือฝันดีมากเลยใช่ไหมคะแม่
อืม
ฝันว่าจังไดก่อนจ้ะแม่
งวดผ่านมา
ครับ
ก็นานๆจะฝันจะเข้าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
บางคนเขาก็ตีกบ9ตัว
ครับ
ก็เราก็ตีเป็น9แล้วแต่เราตีไม่ถูกว่ามันจะมาคู่ไงถ้าเอาหัวกลับหัวลงก็เป็น6
อืม
2ตัวเนาะแล้วก็มี 5ไอ้5ก็ถูกอยู่
อืม ครับครับ
ปลา5ปลา8 ตีไปอย่างนั้นเนาะ
ครับ ครับ อืม ครับ
จะตีไม่ออก3ตัวได้2ตัว
ครับครับ
อันนี้ฝันก่อนที่จะไปขอหรือว่าขอมาแล้วค่อยฝันคะแม่ของงวดเมื่อกี้
ก่อนเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
ก่อน2 วันหรือยังไงนี่แหละ
ครับ อืมครับ ก็คืออันในลักษณะรูปร่างของตาเนี่ยที่เคยมาปรากฏให้คุณแม่เห็นเนี่ยรูปลักษณ์ของตานี่เป็นยังไงครับแม่
แต่สูงเหมือน อาจารย์น้อยแหละแต่ว่าร่างแกไม่อ้วน
อ๋อสูง
แต่คนมีอายุก็ร่างเหมือน ลุงไหวลุงไหว
อ๋อครับครับครับ
รูปร่างขนาดนั้นแหละ
คนมีอายุเนาะแม่เนาะ
จ้าคนมีอายุ40 กว่า 50 นี่แหละ
อืมครับ
ในความฝันนะ
แต่ก็ใส่ ครับครับในความฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ใส่เสื้อผ้าไหมแม่
ใส่ก็จะใส่ผ้าสีเหมือนเปลือกมะขามน่ะ
อืมสีเหมือนเปลือกมะขามออกจะเทาๆหน่อย
เหมือนโบราณที่เขาย้อมผ้า ครับ อะไรเขาเรียก อะไรที่เขาย้อมผ้าออกเป็นสีเหมือนจะแดงก็ไม่แดงอ่ะ
อื
สีแก่นมะขาม
ม
สีเกลี่ยนมะขามน่ะ
อ๋อแก่นมะขามโอ้ครับเหมือนคุณแม่จะมีบุญสัมพันธ์กันกับตาฟ้าผ่าเนาะนะครับสังเกตคุณแม่นี่จะสื่อสารกับท่านได้ตลอดนะครับแล้วก็ไปเลี้ยงท่านตลอดอย่างนี้ใช่ไหมแม่
จ้ะ ถ้าแกมาถ้าเลขแกออกเราก็จะเลี้ยงเพื่อจะ
ครับ
ขอพรท่าน
ครับครับ
แต่ท่านจะเมตตาเราต่อไปเรื่อย
ครับ ครับเผื่อตาแกจะให้ถูกเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ๆจ้า
ครับตั้งแต่ที่คุณแม่เคยขอตาตลอดตลอดมาเนี่ยเคยถูกสามตัวไหมแม่
เคยถูกอยู่นะก็ตอน 041นะ
โอ้ โอ้ครับครับ
014แล้วอะไรตอนนั้น
อัน 041ได้แม่งวดนั้นน่ะโอ
แล้วก็มาถูกอีก2
้
งวด
โอ้ครับ
แต่ไม่ได้ออกคลิป
ครับครับครับ
นั่นก็ได้ 2 ตัวบนล่างมาเรื่อย
อืม โอ้ครับเมื่อกี้ก็59เนาะแม่เนาะ
เมื่อกี้ก็95 59 65 ถ้าเอาหัวลงก็65
เออ59 อืมโอ้ ครับก็ถูกสองขาบนล่างเลยเนาะแม่เนาะ
ถูก2 ขาก็เอา20 บาทเองก็เหมือนเดิมแต่
อื มครับผม
ให้ลูกชายคนโตเขาซื้อ
ครับก็คือประกอบกับเราแบบทุนทรัพย์น้อยเนาะแม่เนาะก็เลยไม่มีเงินที่ว่าจะไปลงทุนเยอะ
แม่ได้มาแม่ก็ ลูกเงินเดือนเขาออกแม่ก็ไปซื้อปุ๋ย
ครับ
รอบ3นี่แหละ
ครับ
หมด
ครับ
ไม่เหลือเงินเขาเหลือนิดน้อยก็ให้เขาลง
ครับ ครับ อืมถ้ายังไงเดี๋ยวคุณถ้าคุณแม่ฝันโค้งสุดท้ายยังไงเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะมาตามความฝันของคุณแม่อีกนะครับผมเนาะเผื่อตา
ค่ะ
ถ้าฝันก็จะบอก
ครับครับ
ถ้าไม่ฝันก็
ก็เอาตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จะ
ครับเผื่ออันตาท่านมาย้ำหรือว่ายังไงเนาะแล้วก็จะได้มาขออาจารย์น้อยด้วยทำพิธี ครับ
จะทำพิธี
เดี๋ยวก็จะทำพิธีด้วยเห็นอาจารย์น้อยว่าจะทำพิธีอะไรแม่งวดนี้ครับ
ขอแม่ตานี
โอ
กำลัง้ท้องใกล้จะคลอด
โอ้
ค่ะ
บ้านเราเขาเรียกใกล้จะคลอดใกล้จะออกโผ้ล่
โอ ครับใกล้จะออกอันผลอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใกล้จะออกปล
โอ้อะไรจะออกปีโอ้ครับโอ้โบราณเขาว่าอย่างนี้แม่นใช่ไหมแม่
ี แม่น
โอ้ครับ
ถ้ากำลังโผล่น่ะแม่น
ครับผม
ถ้าบานแล้วไม่ออกไม่แม่นที่เคยทำมานะ
ครับ ครับ
ถ้ากำลังโผล่เผลอ3 ตัวแตกด้วย
โอ
อื้
ครับผม
มค่ะ
ทำมาเรื่อยเนี่ยที่เคยทำบ้านน้อยบ้านเจ้าบกเปง
ครับ ครับ
รู้สึกว่าจะถูก5 งวดซ้อนนะตอนนั้นนะบนล่าง
โอ้ห้างวดซ้อน
ค่ะ
บนล่างเลย
เฉียดรางวัลที่หนึ่งไปแต้มเดียว
ห้างวด โอ้ครับผม
อืม
เลขหกตัว ผิดตัวกลางไปแต้มหนึ่ง
อืมเลขหกตัวผิดตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ อืมรางวัลข้างเคียงก็ยังได้หลักแสนหลักล้านอยู่นะครับท่านผู้ชมอืม
ปีนั้นได้จนได้ผ่อนค่ารถเกือบเสร็จเนาะค่ามอเตอร์ไซค์คันเก่าอ่ะ
อืม อืม ครับผม อืม
ก็เริ่มไปออกถอยคันใหม่นี่มาไง
ครับ อืมครับเนาะก็เลยว่าวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางที่ไปขอตาภูมิฟ้าผ่ามาเมื่อเช้ามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมแนวทางของคุณแม่พันธุ์นะครับต่องวดให้แล้วนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายยังไงฝากท่านผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่พันธุ์โค้งสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
เราไปสอบถามมันแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะนะครับงวดก่อนก็ เดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่ก็คือว่าจะทำภูมิใหม่เลยงวดนี้อาจารย์น้อยจะพาขอ แม่ตานีนะครับผมกล้วยตานีเนาะไปเดี๋ยวไปหาอาจารย์น้อยกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณคุณแม่มากครับ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีอาจารย์น้อยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ จะมาสอบถามแนวทางของอาจารย์น้อย เนาะว่าวันนี้นี่งวดนี้มีอะไรแปลกใหม่จะขอให้กับท่านผู้ชมใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ครับเป็นยังไงครับอาจารย์ที่ว่าอาจารย์เคยขอมาครับ
เป็นกล้วยตานีที่กำลังจะออกปลี
โอ
ปลีที่ออก้มา พ้นกาบมาแล้วแต่ยังไม่บาน
โอ้ครับ โอ้ครับผม
สูตรนี้อาจารย์ทำค่อนข้างแม่นเพราะว่าเคยขอมาเป็นสิบกว่าครั้งแล้ว
โอ้ครับ
แต่ข้อเสียของกล้วยตานีคือมันจะทำได้แค่งวดเดียว
โอ้ครับอาจารย์
พอเขาบานพ้นไปแล้วก็คือแล้ว
ครับผม
ทำอีกไม่ได้ต้องรอจนกว่าจะมีปลีใหม่ออก
จะมีต้นใหม่ปีใหม่
อื มครับครับ
สูตรเนี้ยอาจารย์เคยทำได้6ตัวรางวัลที่1มาแล้ว
โอ้ครับ
แต่ ไอ้ตรงกลางมันเลขตรงกลางมันไปเฉียดแต้มเดียว
โอ้
ไม่ใช่เฉียดแต้มเดียวสลับตำแหน่งกัน
โอ
อื้ มค่ะ
ครับครับผม โอ้
มันมี ตอนงวดนั้นมันอะไรนะแม่ไอ้ตรงกลางอ่ะ2กับ5มันสลับตำแหน่งกัน
โอ้ครับครับ
ที่เราทำได้2มันอยู่หน้าแล้ว5อยู่ต่อหลัง
แม่ก็เอาใบนี้
แต่ว่าตอนที่มันเลขหวยรางวัลที่1ออกเลข5มาอยู่ข้างหน้าแล้วเลข2มาอยู่ข้างหลัง
ครับผม ครับ ครับผม
อ๋อ
สลับตรงกลางกันแค่นั้นเอง
ครับ
ซื้อ2 ใบ
แต่ครบ 6
อืม
ได้ใบ
ตัวอยู่นะแต่สลับตำแหน่งกันแค่นั้นเอง
ได้ใบ
อืม
น้อยเดียว
อืมครับโอ้
แม่นเนาะค่ะเนาะ
ก็คือว่าที่
แต่ว่าขอได้งวดเดียวใช่ไหมคะ
ขอได้งวดเดียว
ครับ
โอ้ค่ะ
อืมก็
สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมที่อาจารย์เรียนมาเป็นสูตรแรกเป็นตำราแรกเลย
โอ้ ครับผม ก็คือว่าอันที่ว่าถูกถูกนี่ถูกหัวปีนี่เยอะมากเลยใช่ไหมอาจารย์
หัวปีเยอะที่ดังก็เพราะหัวปีนี่แหละ
โอ้ โอ
ตัว้อื่นนี่โดนมั่งไม่โดนมั่งไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หัวปีเนี่ยที่ดังๆมีชื่อเสียงได้ก็เพราะ
ครับ ครับผม ครับ
หัวปีกล้วยตานีนี่แหละ
ครับแต่ว่าต้องเน้นย้ำกล้วยตานีเนาะอาจารย์เนาะ
กล้วยตานี
โอ้ครับผม
อีกกล้วยหนึ่งที่ใช้ทำได้คือกล้วยโทน
แม่ทองเอง
กล้วยทองเอก
โอ้ครับอาจารย์
ที่เขาจะใช้เมล็ดปลูกเป็นต้นต้นเดียวเวลามันปลีออกมาจะบานออกเป็นทรงกระโปรงออกมา
ทำได้ก็ภูมิเขาเรียก
อืมครับครับ
ไอตัวนี้ก็แม่น
ครับ
แต่จะต้องยังไม่สุกถ้าออกบานแล้วก็ไม่เป็นไรขอแต่ยังไม่สุกใช้ได้
โอ้ครับครับผม
กล้วยนี้รู้สึกว่าจะทำได้เต็มที่ประมาณ2 งวด แต่ถ้ากล้วยถ้าลูกสุกถ้าลูกเริ่มสุกแล้วก็ใช้ไม่ได้ละ
อืมครับ ครับครับ
ถ้ากาบเริ่มเหี่ยวแล้วใช้ไม่ได้
ถ้าออกถึงพื้นนะก็คือออก
อืมครับ
ไอ
ถึงพื้นได้ยิ่ง
ไอ้ตัวเนี้ยเคยไปขอ2 ครั้ง
ครับผม
ครั้งแรกนี่คือออกงวดนั้นเลยเต็มๆบนล่าง2 ตัว
โอ้ครับ ครับโอ้ครับ
ครั้งที่2ไปทำไม่ออก
ครับ
ได้6อะไร625นะแม่เนาะปีงวดนั้นไม่ออก
ครับ ครับ
ขอสมมติขอ1 ตุลาอย่างนี้เนาะ
ครับ
1 ตุลาไม่ออก16 ตุลามา3ตัวเต็มเลย
โอ
มันตามมาออกง้วดหลัง
ออกย้อนหลัง
ออกย้อนหลังงวดหนึ่ง
โอ้ครับ
แล้วเลขอาจารย์ทำเนี่ยถ้ามันไม่ออกมันชอบออกย้อนหลังงวดหนึ่ง
เออครับอาจารย์
สังเกตไหมตั้งแต่อาจารย์ทำมาตัวไหนที่อาจารย์ทำแล้วมันไม่ออกมันจะย้อนมาออกงวดหลัง
ใช่ใช่ อืมใช่ครับอาจารย์
1 งวด อย่าง65งวดที่แล้วตาแกให้620 65กับ 142เนาะ
ครับ ครับ
65มาออกงวดนี้
ครับ อืม
คนที่เคย
ส่วนงวดนี้
จะรู้ทาง
งวดเลขที่ทำงวดที่แล้วที่ยังไม่ออกไม่แน่อาจจะตามไปออกงวดหน้าอีก
อืมก็อาจจะเป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่แต่เมื่อคืนเนี่ยอาจารย์โดนแม่ตะเคียนด่าเละเลย
ครับ ว่าไงอาจารย์ด่าว่าไงครับ
แกบอกกูให้มึงเลข5มึงไปตีเอา4ทำหา
โอ้ครับ แม่ตะเคียนด่าเลยบอกอาจารย์
แม่ตะเคียนแกด่าก็ตอนถามบอกเลขไหนแน่เลขไหนก็ช่างวะเอาแล้วแต่มึงจะเอาแกว่าอย่างนี้ไอ้พอเราตีเป็น4เลขออกมาแกมาด่าเราว่ากูให้มึงเลข5มึงตีเอา4ทำหาอะไรวะ
อืม เออ โอ้ครับโอ้ด้วยการที่ว่าเรารู้ไม่ถึงการเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม เมื่อกี้ก็
เพราะว่าไอ้เลขที่ถ้าใครที่ดูในคลิปจะเห็นอยู่อาจารย์พูดจะลังเลอยู่จะเอา5หรือ4ดี
อืมใช่ครับอาจารย์
เพราะมันเป็นเลขไทยเนี่ยมัน ว่าเลข4เลข4ไทยก็ได้เป็นเลข5ไทยก็ได้เป็น 4 4 9 8ก็ได้4เป็น5
ใจผิดไป
9 8ก็ได้
ครับผม
อาจารย์ลังเลแล้วลังเลอีกเลยตัดสินใจเอา4เพราะงวดที่มันออก94จำได้ไหม
ครับ
ที่มาทำพิธีหน้าบ้าน
ครับ
อาจารย์ฟันว่าเป็น95เป็น 395ไหมงวดนั้น 395 มัน
อืม ครับครับผม
เลขตัวเดียวกันแหละเลข4ไทยเลข5ไทยเนี่ยแหละ
ครับ
คือขันน้ำมนต์ข้อเสียคือเลข5ไทยเนี่ยถ้าทำน้ำมนต์มันจะไม่มีหัวขอดเหมือนเราเขียน เพราะว่าน้ำมนต์มันหมุนยาก
อ๋อครับ ครับผม
พอมันได้ขึ้นมาปุ๊บเราต้องตัดสินใจเอาแล้วว่าจะเอา4หรือ 5งวดนั้นอาจารย์ตัดสินใจเอา359ไอ้
ครับ อืมครับผม
395มันออก 94
ไหน
อืม
ไอ้งวดนี้อาจารย์เลยบอกมา
เอา94
เอา94เด้อออก
เออเสือกออก 95เออครับผมเนาะ
เอ๋
ก็ไม่เป็นไร
ขอโทษ FC คนไหนที่ซื้อตามถ้า หมดเงินก็อาจารย์ต้องขอโทษมากจริงๆเพราะว่าตัดสินใจผิด ฟันเลขผิดตัว
ครับเอาจริงๆนะอาจารย์เหมือนที่ภูมิหรือว่าอาจจะเป็นเทวดาหรือว่าอะไรเนี่ยบางทีเขาก็ไม่สามารถจะให้เราตรงๆได้ใช่ไหมครับ
รับชอบเอาเอง
ถ้าเราไปถึงที่นะส่วนมากถ้าไปถึงที่จะแม่น
อืม
ค่อนข้างจะแม่น
น้อง
ครับ
ไอ้นี่น่ากลัวจะคิดถึงน้องว่ะ
ครับ แต่ถ้ามาขอใน
มาบัดใดกับมาท้องมาดม
เขตหมู่บ้านเนี่ย ถ้าขอในหมู่บ้านนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเชิญภูมิจากที่อื่นมาเนี่ย
ครับ
ส่วนมากมันจะ เฉียดแต้มหนึ่งเนี่ยแหละ
อื
ถามว่าเป็นเพราะอะไรจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากว่าแกดอกนะแต่
ม
ภูมิบ้านที่อาจารย์อยู่เนี่ยภูมิหมู่บ้านที่อาจารย์อยู่ท่านไม่ชอบเล่นหวย
ครับ เออ
ภูมิทางตะวันออกนะ
ภูมิฝั่งตะวันออกคือฝั่งที่อาจารย์อยู่เนี่ยหมู่ที่อาจารย์อยู่เนี่ย
ครับ
ท่านไม่ชอบเล่นหวย
ครับผม
แต่ท่านชอบเล่นไก่ตี
อื มครับ
เล่นไก่ตีเล่นมวย
ครับ
ชอบดูมวยดูอะไรแกจะไม่ชอบเรื่องหวยเรื่องเบอร์
โอ้ครับ
ทีนี้ สังเกตหลายครั้งแล้วถ้าทำพิธีตั้งประลัมพิธีในเขตหมู่บ้านนี้นะ
ครับผม
และเชิญภูมิจากที่อื่นมา ส่วนมากมันจะเฉียดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งนี้แหละ
ครับผม
ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นภูมิในหมู่บ้านเองอย่างเช่นกล้วยตานี หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านเองเนี่ยอันนี้พอได้อยู่
ยกเว้นแต่เราไล่เขาด้วย
อืมครับ ก็เลยคิดว่างวดนี้ งัดทีเด็ดออกมาเลยใช่ไหมอาจารย์
พอดีสบจังหวะพอดีเมื่อเช้าอาจารย์เดินออกไปแล้วเงยขึ้นหน้ากันไปเห็นโอ้กำลังจะออก
ครับงัด ครับ ครับ
ใบปกติเวลาต้นกล้วยมันจะออกมันจะมีใบสั้นๆขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ครับผม
ใบสั้นๆของต้นกล้วยขึ้นมาอันนี้มันขึ้นมาใบสั้นมันขึ้นมาแล้วแล้วปลีเนี่ยเหมือนกับดันจะพ้นกาบแล้ว
ครับ อืมครับ
เลยเนี่ยไม่แน่ใจว่า แต่ยังกำหนดวันไม่ได้ว่าประมาณวันที่เท่าไหร่
อืมครับ
แต่ประมาณอีก 5-6 วันนั่นแหละอีก 5-6 วันเนี่ยจะอยู่ในระยะที่สามารถทำได้
ครับ แต่ก็คือว่างวดนี้จะขอให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือว่าเป็นแนวทางของกล้วยตานีใช่ไหมอาจารย์
กล้วยตานี
อืมเพราะว่าอาจารย์เคยทำแล้วมันแม่นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นค่อนข้างแม่น
เออครับ หรือเอาง่ายว่าเป็น
แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์ทำค่อนข้างแม่นเหมือนกัน
ครับผม
ค่อนข้างแม่นกว่าสูตรอื่นมันจะมีที่เรียนมาพร้อมกันกล้วยตานีกับไผ่
อืมครับ
ข้อตรงเขาเรียกไผ่ข้อตรง
อ๋อไผ่ข้อตรง
คือไผ่ตาแรก
ครับ
กับตาที่สองที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ข้างเดียวกันปกติไผ่มันจะขึ้นสลับข้าง
ครับผม
ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันจะขึ้นซ้ายขวาขวา ซ้ายอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับครับ
เจ้า
หรือไม่ก็ขวาซ้ายซ้ายขวาอย่างเงี้ย
เจ้าของท้องมันย่
ครับ
ปกติมันจะขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหม
านโลกคนนี้ ขึ้นหอดมาวันใด
ครับ
นั่นแหละ
ก็แล่นมา
อืม
แต่ตัวเนี้ยถ้าได้นะ
เออ
แม่นเหมือนกัน
ลง
อืมครับ
เขาเรียกว่าไผ่ ข้อตรง ถ้าได้นะตรงไม่ต้องกลับครับว่า
อืมครับ ครับ ครับอ๋อตรงไม่ต้องกลับเลขก็ตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมอาจารย์โอ้
ไม่ต้องกลับเพราะเท่าที่อาจารย์ทำมา3 ครั้งเข้าทั้ง3 ครั้ง
ครับผม
แต่มันหาค่อนข้างยาก
อย่าเหยียบลูก
หายากมาก
อืมครับ อืม
นั่งลง
ก็คือว่าปีหนึ่งนี่อาจจะได้ขอแค่งวดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้
ปล่อยให้ย่างเล่น
แต่แค่
ไม่แน่
อย่าว่าปีหนึ่ง
บ่มีหมาบ่ได้
หลายปีเลยเปล่าอาจารย์
มัน บุกมันบ่เฮ็ดดอก
อาจารย์ได้ทำครั้งแรกเพราะว่าไปเขมร
โอ้ โอ้ครับ
ไปถอนของให้คนที่อยู่ฝั่งเขมร
หอมกันขึ้นฮอดมันติ
ครับ
เป็นคนไทยไปทำงานฝั่งเขมรแล้วโดนของ
สังเกตมาวันไหนเขาก็แล่นมาฮ้อง
อืม
แล้ว
นั่น
ทีแรกเขาจะเอาข้ามฝั่งมาฝั่งไทยมาถอดที่ไทยแต่ว่าคนเนี่ยเป็นหนักมากเอาข้ามมาไม่ได้
ครับ
มาไม่ไหวอาจารย์เลยต้องลงไปเองเพราะทำถอดของถอดอะไรให้เสร็จ ทีนี้ เขาก็เลยว่า ตา
มัน มัน
บ้านหลังข้างๆอ่ะ
ครับ
แกตัด ต้นไผ่เนี่ยแบกผ่านหน้าบ้าน
ครับ
ที่อาจารย์ไปรักษาพอดีเห็น
ครับ
ก็เลยขอแกขอตัดเอามาทำหวย
ครับ
งวดนั้นเข้า3 ตัวนะ
มันบ่เฮ็ดเขามันเคยเล่น
อ๋อครับ
งวดนั้นเข้า 3ตัวแต่ว่ามันหลายปีแล้วอาจารย์จำไม่ได้ว่าเลข
ครับ
บุญนอน
ตัวไหน
ครับ
นอนให้เล่นข้างล่างนะบัดนี้
83836หรืออะไรนี่มั้ง
ครับ
ใช่ 836ถัดจากนั้นอีก3
ครับครับ
ปีกว่าเกือบ4 ปีอาจารย์ถึงได้ทำครั้งที่
ให้น้องเล่นน้ำเล่นน้ำน้องแน่
อืม
2อันนี้อาจารย์ไปทำที่
ฝนไปเจอกันกัดขนกันหล่นมืด
สุรินทร์
ครับ
ไปเห็นอยู่สุรินทร์ก็ทำไอ้ตัวนั้นได้2 ตัวไม่ได้3 ตัวได้แค่2 ตัว เพราะว่าหน่อไอ้แหนงแขนงมันกิ่งแขนงมันอ่ะมันยังออกไม่ยาวมันเพิ่งเป็นตาโผล่มาแค่นี้
อืมครับ ครับ อ๋อครับ
ตาโผล่มาแค่นี้อยู่เสมอกัน
ครับ
ทีนี้อาจารย์ไม่ได้ตัดแต่อาจารย์ทำกับ กอมันเลย
อ๋อ
พอสวดทำเสร็จก็เลยเอาไว้ว่ารอให้มันแก่ก่อนแล้วอาจารย์ถึงจะไปตัดเอา
ขายาว
ครับผม
รอให้แขนงมันยาวก่อน
ครับ
ปรากฏว่า
ขุนทอง
พออาจารย์ไป เรียบร้อย หายทั้งกอ
อ๋อ
ไม่รู้ใครก็ทำอะไรไปยังไงหายทั้งกอเลย
เขา ร้อยตัดไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
รอยตัดเขาลื้อ
บ่
อืมครับ
อยากยอม
อาจารย์ละเสียดายจนถึงทุกวันนี้
ครับ
สิเฮ็ดจังได
ครั้งที่ 3เจ้าของคนที่เขามีจากอยู่ทางเชียงใหม่
เพิ่นเล่น
ครับ
เขาให้อาจารย์ไป ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้เขา
ครับ
ที่ ลำปางแต่เจ้าของเขาอยู่เชียงใหม่นะ
ครับ
ที่ลำปาง ทำพิธีเสร็จเขาก็เลยบอกอาจารย์ ดูไผ่ไอ้นี่ผมหน่อยผมเห็นมันแปลกเลยตัดมา
ครับ
ก็เลยทำไอ้งวดนั้นก็ได้2 ตัวเหมือนกัน
อืมครับครับ
ได้ 2 ตัวเหมือนกัน
สองตัวตรงบ่กลับ
ครับ
แต่ว่าทั้งบนทั้งล่างนะ
โอ้ครับผม
ไม่ต้องกลับด้วยตรงๆไม่ต้องกลับเลย
ครับ อืมครับอันแล้วกล้วยตานีนี่ก็ตรงๆไม่ต้องกลับเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
กล้วยตานีเนี่ยยังต้องกลับอยู่ กล้วยตานียังต้องกลับอยู่
อ๋อครับ อืมก็เลยว่างวดนี้นี่จะมานัดวันแต่ว่าก็ยังระบุไม่ได้แน่ชัดว่าจะขอเป็นวันไหนใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ไอ้ตัวนั้น
อืม
ประมาณถึง5 ถึง 6 วัน
อืมครับ
รอดูระยะ
ครับถ้างั้นให้ FC กดรอกดติดตามไหมเนาะอาจารย์เนาะ
เหมือนคนได้แล้วเออย่างน้อง
กดรอกดติดตามไว้
ครับเดี๋ยวจะขอให้อาจจะได้ขออยู่ที่เนี่ยตรงนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
เห็นดอก เล่นก่อน
กล้วยตานีพา FC ไปดูหน่อยได้ไหมอาจารย์ว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวไอ้น้องมาดูกล้องหน่อย
ได้
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนาะอันที่อาจารย์จะพาไปขอ
มันบ่เห็นหยังดอกมันถือปลาสามโตไล่ค่ะน้องมาให้
นะครับผมในงวดนี้เนาะ ไป
เห็นเนาะ
เฮ้เพิ่น บ่เล่นน้ำน้องซ้ำ
โอ้มันกำลังจะออกแอนใบออกมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ อีกสักหน่อยถ้ามันออกมาอยู่ลักษณะก้มลงนี้
อืม
แต่ยังไม่ทันบานเนี่ยเอาได้
อ๋อครับครับมันเป็นม้วนๆอ๋อเป็นม้วนๆตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์
กำหนดประมาณ 4-5 วันนี่แหละ ใช่
อ๋ออ๋อครับครับอ๋อนี่ก็คือเป็นกล้วยตานีเนาะ
กล้วยตานี
อ๋อบ้านอาจารย์นี่มีแต่กล้วยตานีเนาะ
ปกติอาจารย์ปลูกไว้ทำใบสี
อ๋อครับ
กับผลพลอยได้ถ้าออกปลีมาอาจารย์ก็ทำหวย
ครับผม โอ้ครับแล้วก็อันมีกาฝงกาฝากอะไรก็เยอะเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
กาฝากมัน ไอ้นี่เอง มันมาของมันเอง
ครับผมโอเคเนาะงั้นก็ฝากท่านผู้ชมให้กดรอกดติดตามไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ตามครับ
นะครับวันนี้ก็มีแนวทางของคุณแม่ต่องวดให้กับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปดู
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางของแม่พันธุ์นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ฝากตามโค้งสุดท้ายความฝันของคุณแม่ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ